สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ควยตูบนะครับ ตอนนี้พี่ตูบกำลังต้มไข่เป็ดอยู่นะครับ นี่นะครับ ไข่เป็ด 10 ฟองนะครับ ซื้อมาจากตลาดนะครับ 50 บาทนะครับ ไข่เป็ดไร่ทุ่งนะครับ กำลังต้มไข่เป็ดนะครับ วันนี้มีเมนูเด็ดนะครับ พี่ตูบกำลังรอลุ้นนะครับ รอลุ้นนะครับ พายุโนรูเข้าภาคอีสานแล้วนะครับ ตอนนี้ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ อุบลราชธานีกำลังวิกฤตนะครับ นี่ครับ แนวแซ่บครับ บักหุ่งครับ กำลังสิตำครับ ถ้าติดตามนะครับเด้อ มื้อนี้ พี่น้องบ้านเฮาครับ มากินข้าวนำกันครับ ทางกรุงเทพฯมืดครึ้มครับ ฟ้ามืดครับ แต่ฝนบ่ทันลงเม็ดครับ ครกครับ อันนี้อากาศหื้นครับ แจ่วบักหุ่ง ตำบักหุ่ง พริกเกลือครับ บรรยากาศครับ ฟ้ามืดๆ ครึ้มๆ สลัวๆ ครับ แต่บ่ทันตกครับ เดือดฮ้อนๆ เลยครับ มากินต้มไข่เป็ดนำกันเด้อครับ ถ้าจะคาวครับ สิตำบักหุ่ง